สวัสดีค่ะมื้อนี้วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ พบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามค่ะวันนี้อู่ช่างบอยลากพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่บ้านจำนรรจ์ค่ะ ตำบลกระแซง อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นรุ่นล้อเดียวดัมมือค่ะ คันนี้จะกว้างอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบค่ะ ยาวที่สามเมตร สูงที่เมตรหนึ่ง คันนี้จะเป็นเพลาบิ๊กเอ็มค่ะ จะเป็นกระทะขอบสิบหกเป็นยางเปอร์เซ็นต์ค่ะ คันนี้ลูกค้าเพิ่นขอเป็นกระทะขอบสิบหกค่ะ ลูกค้าเพิ่นเอามาใส่กับรถไถยี่ห้อคูโบต้าขนาดห้าสิบแรงม้าจ้า เพิ่นสั่งเป็นด้านในกระบะสีฟ้าค่ะ ด้านนอกเป็นสีส้ม เอฟ ซี คนใดที่ติดตามคลิปวิดีโอของอู่ช่างบอยมหาสารคามอยู่สนใจกะลองโทรเข้ามาสอบถามช่างบอยได้จ้า เบอร์โทรช่างบอย ศูนย์หกสอง สามสี่หนึ่ง เจ็ดสี่สี่หนึ่งจ้า
ตาเล็กจะมีรถขนมันเหรอเออเอาเอาไปไว้ให้หน่อย
ใส่งานง่ายค่ะ เป็นรุ่นดำมือ
โอ้ต่ำอีกต่างหากขัดเถอะวะ
เปิดข้างได้รอบคันค่ะ ส่วนราวบนสีดำสามารถถอดออกได้ค่ะ เดี๋ยวช่างบอยจะบอกวิธีการใช้งานลูกค้าค่ะ ก่อนการใช้งานรุ่นดำมือสมมติว่าเฮาขนของไปไปขายค่ะ แบบมันสำปะหลัง ให้เปิดก่อนด้านหลังตามคลิปค่ะ แล้วเฮากลับไปยกดำด้านหน้า อ่า เวลามีของค่ะ แนะนำให้ยกเป็นสองคนค่ะ ฝั่งละคน ถ้าเกิดคนเดียวอาจจะบ่ขึ้นค่ะ เพราะว่ากระบะมันบรรทุกได้ประมาณสามตันขึ้นไป
เอาไปไว้ให้แม่หน่อยค่ะ อะไรมาส่ง อะไรมาส่ง เอาไปเก็บไว้ให้แม่เฉยๆเอาไว้ในตู้เย็น
คันนี้สีสันสดใสค่ะ ของอู่ช่างบอยจะเน้นสีสันที่สดใสค่ะ เป็นกระบะข้างในสีฟ้าก็สวยไปอีกแบบจ้า ฝาข้างก็เปิดได้ค่ะ
เฮ้ย บอกให้ไปคนเดียวแป๊บเดียว
นี่ค่ะ
ไม่มีเร็วตาราง
เปิดข้างได้ใส่งานง่ายๆตามคลิปค่ะ แล้วก็ส่วนราวบนก็ถอดออกได้ ลูกค้าอยากได้สีใดสามารถเลือกเองได้เลยค่ะ มีทุกสีของอู่ช่างบอยมหาสารคามค่ะ ของอู่ช่างบอยจะมีเสื่อแถมให้ลูกค้าค่ะ แล้วก็มีอ่าหมวกด้านบน มีบันไดสำหรับปีนค่ะ แล้วก็มีกล่องเครื่องมือค่ะ กล่องเครื่องมือแบบนี้ แถมเสื่อค่ะ แถมเสือไปทุกขั้นค่ะ ขอบคุณครับ คันนี้ลูกค้าเพิ่นเอากระทะเป็นขอบ สิบหก นิ้วค่ะ ปกติช่างบอยจะให้ที่ขอบ สิบห้า ค่ะ ถ้าอยากได้ สิบหก ลูกค้าสามารถแจ้งได้ค่ะ แต่ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนิดหน่อยค่ะ เพราะกระทะขอบ สิบหก มันจะหายากกว่า สิบห้า เพราะกระทะขอบ สิบหก มันจะมันจะมาเฉพาะในเป็นหล่ออะไรค่ะ แต่แต่ของช่างบอยสามารถหาได้ค่ะ นี่ค่ะ องศาการดำบ่ชนพื้นค่ะ แล้วก็ เวลาลูกค้าใช้งานแนะนำให้หาขอนไม้ไปรองไว้ไอ้หนุนไว้ข้างในค่ะ เพื่อกันมันงับลงมาค่ะ ต้อง safety จากของป้องกันอันตรายค่ะ ของอู่ช่างบอยจะมีพ่วงให้ไฮดรอลิกด้วยค่ะไฮดรอลิกอ่าช่างบอยก็จะรับต่อค่ะ จะมีสองราคา มีเก้าหมื่นกับกับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท ส่วนเพลาก็จะแตกต่างกันไปเลยค่ะขนาดของตัวพ่วงค่ะ เดี๋ยวต่อคันนี้เขาก็จะไปส่งลูกค้าอยู่จังหวัดอุบลค่ะ